คลิปนี้ผมจะมาแจกไฟล์การทำบัญชีซื้อขายเหรียญคริปโตกันครับ เพราะการทำบัญชีซื้อขายนั้นทำให้เราสามารถกำหนดเป้าหมายเงินที่เราต้องการได้ต่อวันต่อเดือนและต่อปีครับ
Do you want to know?
เปิดมาก็แจกไฟล์กันเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลา ผมเอาลิงก์ไฟล์ฝากไว้ใต้คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ กดดาวน์โหลดกันได้เลย ไฟล์ที่ให้จะเป็นไฟล์ Excel ที่ผมใช้บันทึกการซื้อขายเหรียญของตัวเองเนี่ยเกือบ 3 เดือนเต็มๆ ไม่ถึงด้วยไม่ถึง 3 เดือน โดยจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่กว่าปัจจุบันที่ผมใช้ซะอีก ซึ่งผมจะเอามาใช้ต่อจากนี้ครับ นี่เอามาใช้ก่อนนะเนี่ย ก็เปลี่ยนไปดูคลิปอื่นได้เลยครับ จบแล้วครับ ก็ถ้าใครดูต่อผมจะแนะนำการใช้ไฟล์ที่ดาวน์โหลดกันไปครับ การแก้ไขไฟล์ เช่นทำอย่างไรไม่ให้หัวข้อคอลัมน์มันเลื่อน เพราะว่าคำสั่งซื้อขายของเราคงมีเยอะเลย รวมทั้งสูตรพื้นฐานที่ผมใส่ไปกับตารางเนี่ย ผมใส่ไปแค่ไม่กี่บรรทัด ถ้าจะทำเพิ่มเนี่ยทำยังไง แล้วก็แชร์ประสบการณ์การใช้บัญชีซื้อขายของผม จากพอร์ตส่วนตัวของผมเอง เผื่อเพื่อนๆจะเจอเหมือนผมแล้วลองนำไปใช้ได้ครับ หรือถ้ามีคำแนะนำดีๆรบกวนบอกผมหน่อยใต้คลิปนี้ เริ่มจากการแยกประเภทก่อนนะครับ ผมจะใช้สีในการแยกประเภทและแยกธุรกรรมที่เราซื้อขายไปแล้ว ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเราต้องการจะแยกข้อมูลออกจากกันนะครับ เราใช้สีช่วยจะทำให้เราอ่านข้อมูลได้ง่ายขึ้น และดูเป็นระเบียบมากขึ้นครับ ในส่วนของประเภทการทำธุรกรรมผมแบ่งออกเป็น 5 รูปแบบครับ การเพิ่มทุนคือต้นทุนจากการฝากเงินบาทเข้าไปลงทุนครับ ซื้อหรือขายก็คือการซื้อขายเหรียญทั่วไปเนี่ยแหละครับ ถอนนี่แบ่งเป็น 2 แบบครับ ถอนโอนเข้าบัญชีธนาคารของเรา หรืออาจจะถอนเหรียญเพื่อไปเทรดต่อที่อื่นก็ได้ หรือเอาไปลงทุนที่แพลตฟอร์มอื่นก็ได้ครับ ฝากนี่ก็คือเราเอาเหรียญที่เราไปลงทุนที่อื่นนะครับ กลับมาฝากที่พอร์ตการลงทุนนี้ของเราครับ ข้อมูลที่เราจะเอามาใส่ในช่องต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวประเภท เหรียญจำนวนเหรียญราคาจำนวนเงินที่เราซื้อขายไป แล้วก็เอามาจากตัว Bitkub Connect หรืออาจจะเป็นตัว History การซื้อขายย้อนหลังก็ได้ครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการทำสูตรคำนวณที่ผมทำไว้แล้วนะครับ เรียกได้ว่าใส่ช่องไหนก็คำนวณให้ออโต้เลยครับ และจะสอนให้ทุกคนทำเป็นเพื่อที่จะได้นำไปแก้ไขให้เข้ากับพอร์ตการลงทุนของแต่ละคนครับ ในส่วนของช่องต้นทุนกำไรขาดทุนครับ เริ่มจากช่องต้นทุนก่อนนะครับ ผมจะลบสูตรแล้วก็พิมพ์เข้าไปใหม่นะครับ สูตรก็คือเท่ากับ sum sum กดแท็บหรือจะพิมพ์ตามเลยก็ได้นะครับ จากนั้นก็กดไปที่คอลัมน์ต้นทุนนะครับ ทั้งหมดเลยครับ ยาวลงมาเลย เอาเท่าที่เราอยากจะได้ครับ ถ้าได้จำนวนที่ต้องการแล้วก็กด enter ที่คีย์บอร์ดครับ ต่อไปหลังจากนี้ครับ ไม่ว่าเราจะพิมพ์ตรงจุดไหนก็ตามที่เรากดคลุมไว้เมื่อกี้นะครับ ตัวเลขมันก็จะไปบวกเข้ามาในช่องต้นทุนออโต้ครับ ช่องกำไรก็ทำเหมือนกันเลยครับ เท่ากับ sum แล้วก็ลากช่องที่อยู่ในคอลัมน์กำไร ยาวลงมา เท่าที่เราต้องการ แล้วก็กดปุ่ม Enter ที่คีย์บอร์ดครับ พอเราพิมพ์อะไรเข้าไปในส่วนของคอลัมน์ที่เป็นกำไรเลขก็จะบวกไป auto ให้เลยครับ ช่องขาดทุนก็ทำเหมือนกันเลยครับ ก็ลากช่องที่อยู่ในคอลัมน์ที่เป็นขาดทุนยาวลงมา พอได้จำนวนที่ต้องการก็กด Enter ที่คีย์บอร์ดได้เลยครับ สูตรเหมือนกันเลย 3 ช่องนี้ สุดท้ายแล้วจะเป็นตัวรวมกำไรหักขาดทุน อันนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ โดยให้เรากดปุ่มเท่ากับครับ แล้วก็เอาเมาส์ครับไปคลิกที่เป็นช่องกำไรที่เรารวมผลมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลบด้วยช่องขาดทุนที่เรารวมผลมาแล้วเหมือนกันครับ จากนั้นก็กด Enter ที่คีย์บอร์ดไปครับ หลังจากนี้ไม่ว่าเราจะใส่ค่ากำไรหรือค่าขาดทุนไป ตัวเลขมันก็จะรันให้ auto เลยนะครับทุกคนคงเคยเจอปัญหาเวลาเราทำการซื้อขายไปนานๆนะครับ ตัวแถวมันจะเพิ่มลงไปข้างล่างเรื่อยๆ แต่พอจะพิมพ์ลงไปข้างล่างหัวข้อก็หายไปแล้ว วิธีการทำให้หัวข้อในแต่ละคอลัมน์ไม่หายไปก็คือการตรึงแนวครับ กดไปที่เมนูมุมมองครับ แล้วก็เลือกช่องที่เราต้องการจะตรึงไม่ให้มันเลื่อนไป ไม่ว่าเราจะขยับไปซ้าย ขวา หรือว่าเลื่อนลงไปด้านล่าง จากนั้นก็กดไปที่เมนูตรึงแนวครับสุดท้ายจะเป็นการแชร์ประสบการณ์การใช้งานประวัติการซื้อขายของผมเองนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยวันหนึ่งก็ซื้อขายหลายออเดอร์เหมือนกัน เวลาที่เราจะคำนวณกำไรขาดทุนนะครับ เราก็ต้องเอาราคาที่เราขายออกไปครับ ลบออกด้วยต้นทุนที่เราซื้อมาถูกไหมครับ ปัญหาของผมก็คือผมหาออเดอร์ของผมไม่เจอครับ ออเดอร์ต้นทุนของผม เพื่อผมจะเอามาลบกับสิ่งที่ผมขายออกไป ลายตาไปหมดเลย ยิ่งเวลาซื้อขายไปนานๆน่ะแล้วเจอติดดอยเนี่ยโอ้โหเป็นเดือนเลย ผมใช้2สิ่งนี้ในการช่วยครับ 1 คือผมจะทำสีเขียวไว้สำหรับออเดอร์ที่ผมทำการซื้อขายเรียบร้อยไปแล้วนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องไปสนใจมัน 2 ก็คือผมจะทำคอลัมน์ที่เป็น order tag ขึ้นมา ผมจะใส่หมายเลขเหมือนกันในออเดอร์ที่ทำการซื้อขายเดียวกันลงไปครับ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถเช็คย้อนหลังได้ครับ วิธีสังเกตออเดอร์ที่ตรงกันนะครับ ให้ดูที่จำนวนเหรียญครับ เวลาเราซื้อหรือขายเนี่ยจำนวนเหรียญมันจะต้องเท่ากันครับ ส่วนสิ่งที่ต่างกันก็คือราคาที่เราซื้อกับราคาที่เราขายครับ จากที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาออเดอร์ซื้อขายเหรียญด็อกนี้ หลังจากคำนวณแล้วผมจะได้กำไร 130.65 บาทครับ ผมจะยกตัวอย่างประโยชน์ที่ได้รับจากการทำบัญชีซื้อขายของผมนะครับ ต้นทุนเลยเนี่ยผมมีทั้งหมด 80,000 บาทครับกำไรหักต้นทุนเนี่ยเหลือประมาณ 64,000 กว่า คิดกำไรเป็นเปอร์เซ็นต์จากต้นทุนก็ได้ประมาณ 80% จากระยะเวลาเกือบ 3 เดือนที่ผ่านมา ได้กำไรตกเดือนละ 21,400 กว่า เหรียญที่ได้กำไรเยอะสุดก็คือเหรียญด็อก เหรียญที่ทำให้ผมขาดทุนเยอะสุดก็คือเหรียญด็อก เรียกได้ว่ามีความสุขและเจ็บปวดที่สุดในเหรียญเดียวเลยนะครับ ก็จากผลที่สรุปมาผมคงตัดสินใจทำงานประจำต่อแน่นอนครับ เพราะรายได้ต่อเดือนนั้นยังไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายที่ผมวางไว้ครับ ผมมีการซื้อขายเหรียญเยอะก็จริง แต่จากค่าสถิตินี้ทำให้ผมทราบว่า ผมเองนั้นมีความเข้าใจและถนัดในสไตล์การเติบโตของเหรียญด็อกมากที่สุด หรือจนกว่าจะมีกำไรจากเหรียญอื่นมาแซงครับ นี่เป็นเพียงตัวอย่างจากการสรุปพอร์ตการลงทุนของผมจาก 1 ใน 17 พอร์ตการลงทุน ซึ่งทุกพอร์ตการลงทุนผมทำแบบนี้หมดเลยครับ มันทำให้ผมสามารถกำหนดแผนการลงทุนเพิ่มเติมหรือลดลงได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ